เพิ่มเวลาในการทำข้อสอบบรรจุครูผู้ช่วย สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีประเด็นเกี่ยวกับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยรอบทั่วไปของสพฐมาให้เพื่อนๆและว่าที่คุณครูทุกๆท่านฟังกันนะครับ สำหรับใครที่รู้แล้วก็สามารถฟังซ้ำได้นะครับและแชร์บอกต่อไปยังเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆและว่าที่คุณครูทุกๆท่านที่เข้ามาฟังครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องKRUGOTด้วยนะครับ และมาฟังประเด็นนี้กันเลยครับคลิปนี้จะพูดถึงประเด็นของเวลาในการทำข้อสอบ ในการสอบแข่งขันบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ในการสอบปีนี้ก็ได้กำหนดวันเวลาการรับสมัครสอบการสอบภาคก ภาคข และภาคค วันประกาศผลสอบซึ่งกำหนดการต่างๆนะครับก็ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วแต่ล่าสุดนี้นะครับสพฐเองนะครับได้ประกาศให้ชะลอนะครับการจัดการสอบต่างๆหรือก็คือเลื่อนสมัครสอบและการสอบออกไปก่อนนะครับจนกว่าจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่แพร่ระบาดอยู่ในเร็วๆนี้ครับจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้เรานะครับมีเวลาในการอ่านหนังสือทำข้อสอบและเตรียมตัวสอบเพิ่มขึ้นนะครับ และเรามาเข้าประเด็นของคลิปนี้กันเลยครับ กำหนดการล่าสุดนะครับที่ออกมาเราก็ได้เห็นแล้วนะครับในส่วนของวันเวลาในการสอบภาคกภาคขซึ่งในการสอบครูผู้ช่วยปีนี้นะครับสพฐนะครับได้กำหนดให้มีเวลาในการทำข้อสอบที่เพิ่มขึ้นในภาคกภาคขตามวิชาต่างๆในแต่ละภาคดังนี้ครับ ภาคกวิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์จากหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีหรือสองชั่วโมงเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีหรือสองชั่วโมงครึ่งก็เพิ่มเวลาขึ้นมานะครับให้มีเวลาในการทำข้อสอบมาอีกนะครับสามสิบนาทีต่อมาครับภาคกวิชาทักษะภาษาอังกฤษจากหกสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงเพิ่มเป็นเก้าสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับก็เพิ่มเวลาในการทำข้อสอบมาอีกนะครับสามสิบนาทีเช่นเดียวกัน ต่อมาครับภาคกวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีเวลาในการสอบหกสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงก็ยังคงเท่าเดิมอยู่นะครับไม่ได้เพิ่มเวลาในส่วนนี้นะครับ ต่อมาครับในส่วนของภาคขอวิชามาตรฐานความรู้ในเนื้อหาวิชาที่สอนก็คือเป็นเนื้อหาวิชาเอกของตัวเองนะครับจากเวลาเดิมหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีหรือสองชั่วโมงเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีหรือสองชั่วโมงครึ่งครับก็เพิ่มเวลาให้มาเป็นอีกสามสิบนาทีเช่นเดียวกันครับในส่วนของภาคขอวิชานี้นะครับ ต่อมาครับภาคขอวิชามาตรฐานความรู้ทั่วไปในการจัดการเรียนการสอนเวลาเก้าสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ยังเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเวลานะครับต่อมาวิชาส่วนสุดท้ายในของภาคขอนะครับวิชาความรอบรู้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานและแนวทางการปฏิรูปการศึกษาเวลาสามสิบนาทีเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับ ครับเราก็จะเห็นว่าสพฐนะครับได้มีการเพิ่มเวลาในการสอบหรือเพิ่มเวลาในการทำข้อสอบมากขึ้นนะครับในส่วนของภาคกและภาคขในรายวิชาที่กล่าวไปนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นในส่วนของเวลาในการทำข้อสอบที่เพิ่มขึ้นของการสอบบรรจุเป็นข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยรอบทั่วไปของสพฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ถึงแม้จะมีการเลื่อนเวลาสอบออกไปนะครับผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ว่าที่คุณครูทุกๆท่านนะครับให้โชคดีในการสอบนะครับและขอให้ได้ขึ้นบัญชีและได้บรรจุทุกๆท่านนะครับ หากมีประเด็นใหม่ๆหรือข่าวสารในการสอบข้าราชการผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ